สวัสดีพี่น้องชาวสกลนครที่น่ารักทุกคนนะครับเด้อผมเป็นคนจังหวัดสกลนครอำเภอวานรนิวิทย์ ซึ่งผมอาจจะเหมือนคนโรคจิตแต่ผมไม่เคยเป็นซิฟิลิสและเป็นเอดส์ครับผมอ่ะต่อเลยมึงสโลแกนมึงมัน
โอ้ตายแล้ว
ผมนุ๊กธนดลครับเป็นน้องพี่ก้องครับเดินตามรอยพี่ทุกอย่าง
เออ
<laughs> ความดี
ฮะ
ฮะ
ความดี
กลัวเมีย
โป๊ะ มีอย่างอีก
เอ้านุกมีเมียแล้วเหรอ
เฮ้ย โอ้ตาย
มีเมียแล้วเหรอ
<laughs> เจ้าหัวเจ้าสี่เจ้าหัวดี
พูดไหม
เนี่ยคนเนี้ยจะไม่ชี้น่ะ
เดี๋ยวเขา tag team กันด้วยครับสองผัวเมียนะครับก้องห้วยไร่บอกว่านุกมีเมียแล้วนะฮะ มีจริงหรือเปล่าครับ
ไม่เมื่อกี้กำลังปรึกษาเรื่องมีลูก
โอ้
ใช่ผมอยากมีลูกแฝด
กับใครครับ
ผมก็เลย
กับเมียคนปัจจุบัน
เมียใส่
อ๋อยังไม่มี นะครับ
เราคงใช่ตั้งแต่วันแรก
ผมก็เลย
แน่
ผมก็เลยปรึกษาพี่เบล ผมอยากมีลูกแฝดจริงๆทุกคนเขารู้แหละ
ครับ
ว่าอยากมีลูกแฝดผมอยากมีลูกแฝดจริงๆ
อ๋อต้มอึ่งเป็นเหตุเขาบอก
อ๋อ
อึ่งไข่
หาสิ
ไม่ได้
<laughs>
กินก็อยู่เนาะ
ตอนนี้บรรยากาศ ว่าให้พี่น้องป้องไปไทยสกลนครฟังนะครับ เราอยู่กันที่ไหนแล้วก็
ตอนนี้เราอยู
ทำอะไรกันอยู่
่ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะพี่
สนามเซนต์ลอเรนซ์
สนามเซนต์ลอเรนซ์นะครับก็
ครับ
จริงๆวันนี้มันเป็นวันปิดกองแหละเนาะ
ครับผม
อันนี้ก็ช่วงท้ายๆในการถ่ายจริงๆอ่ะมันไม่ใช่ฉากที่ทุกคนจะได้ลุยน้ำเนี่ยเห็นไหมพี่เปียกเละไปหมดเลย
ครับ เมียนครับผม
ฝนมันตกพอดีแต่เราต้องถ่ายให้เสร็จ
ครับ
ต้องถ่ายให้เสร็จภายในวันนี้แล้วก็ปิดกอง
ยังไงเดี๋ยวฝากผลงานนะครับ
ครับ
คุณก้องห้วยไร่
ก็ ไอ้นุ๊กธนดลครับดีนะไม่ใช่เบิ้ลปทุมราช เพราะส่วนมากเขาจะเล่นกันไง กล้องกับเบิ้ลสลับกัน
ครับ
ก็ฝากด้วยนะครับอีกหนึ่งภาพยนตร์นะครับผมที่จะได้เข้า ฉายสู่โรงภาพยนตร์นะครับฝากด้วยนะครับนุ๊กธนดลด้วยพี่ก้องห้วยไร่ด้วยแล้วก็ศิลปิน
อีก 3 ปี
อีกมากมายที่คับคั่งเลยนะครับผมก็ฝากด้วยน่าจะกลางปีนี้ผมถามผู้กำกับแล้ว กลางปีนี้แน่นอนแล้วก็ผลงานเพลงก็มีมาเรื่อยๆของนุ๊กธนดลครับเพลงล่าสุดก็
กลางปีแน่นอน
วนเวียนแล้วก็ไปลาวดาวเดียวกัน ฝากด้วยนะครับฝากด้วย
ครับฝากพี่น้องติดตามเพจสกลนครซิตี้นะครับ
ก็ฝากติดตามเพจสกลนครซิตี้ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ก็จะมีข่าวสาร
กดไลค์กดแชร์
ในจังหวัดสกลนครอัปเดตเรื่อยๆแล้วก็นี่ก็จะมีข่าวสารของหนังเราด้วยเนาะ
แม่นครับ
ครับอัปเดตเรื่อยๆ
อยากมีลูกแฝด
แน่นอน เอาจริงๆเขารู้ ว่าผมมีลูกแฝด
หมายถึงมีกับเขาหรือเปล่า
ในอนาคตผม
โอ้เจ้ากี่เมียฮะอนาคต
เมียเดียวว่า ไอ้พอลูกแฝดจริงสัญญาไว้เลยว่าถ้าในอนาคต น่ะถึงในจุดนั้นจริงๆก็ เดี๋ยวเอาลูกแฝดครับ
โอเคขอบคุณเลยนะครับพี่น้องป้องปายอยู่ดีแม่สุขสุขวันนี้ลาไปก่อนผมบ่าวเจ้าตรงสิงห์กับนุกธนดลคนโก้สวัสดีครับ
อ่ะตัวจริงลุง บอ ไอ้พอดีไอ้เนี่ยเปลี่ยนมากัน เปลี่ยนมากันลงวะ
ผมว่า